สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการ และที่นี่ก็คือตลาดคลองสวน100 ปีสมุทรปราการ ซึ่งที่นี่มีความผสมผสานหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นไทย จีน มุสลิม มีความคลาสสิกจากความเก่าตะเก๋จากสถาปัตย์ยุคสมัยก่อน ทำให้เรารู้สึกถึงวิถีชีวิตในยุคสมัยนั้น เราจึงได้แรงบันดาลใจและเกิดแนวคิดที่ว่า หากผู้คนที่มีช่วงอายุแตกต่างกัน คนวัยเก่าที่สามารถปรับตัวได้ในโลกสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่รักษาคุณค่าของวัฒนธรรมได้ อาจจะไม่มีช่องว่างของช่วงอายุ การยอมรับเข้าใจในความต่างและพัฒนาก้าวไปพร้อมๆกัน ซึ่งพอเราได้ลงพื้นที่พูดคุยกับคนในชุมชนตลาด เราจึงเริ่มนำเสนอแบบแนวคิดและแบบสเก็ต เมื่อแบบสเก็ตโอเค เราจึงเริ่มในการทำงานค่ะ และผลที่ออกมาพวกเรารู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ให้มีสีสัน และมีส่วนร่วมทำให้ช่องว่างของช่วงวัยได้ก้าวไปพร้อมๆกัน